เที่ยวแล้วลงไปเลย
หมายหมายถึงว่าเรือเที่ยว
เออมึงรอจังหวะนี้ปังเลย
เออ
ไอ้น้อยเอ้ยทำมาหากินมึงต้องตาไวลูก
ไอทิศน้อย
เออ
เออ
ไอ้ทิศน้อย
ลงพายแล้ว
เออ ลงไว้เลย ได้จังหวะมึงก็ปุ๊บปี้ สมัยก่อนนี่ใช้ เอ็ม สิบหก ยิงขึ้นฟ้า
เดี๋ยวนี้
เออ
เดี๋ยวนี้ใช้อะไร
เอ็ม สิบหก ยิงลงล่าง <laughs> โอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยใช้แต่ใช้แต่
ใช้แต่เปิดปั้นเลย เออแล้วมีธงตามบักคอดซะด้วยนะ
โอ้โหพ่อคุณพ่อทูลหัว
ทำไมเรา
ตายแล้ว
เออ
อะไรแกขนาดนั้น
เออดีแล้วเนี่ยดีแล้วเอาเลยเอาเลย ลงไปออกมาแล้
เอาละเว้ยบีบแต่เสียงดังสนั่นลั่นสนามบริเวณท้องน้ำลำน้ำน่านเลยป่าปูอยู่ไม่ได้แล้วเว้ยหน้าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุตอนนี้ป่าปูหลบแล้วหลบแล้วเป็นการพายยิงที่สามครับเรือยาวเล็กเรือยาวเล็กไม่เกินสามสิบฝีพายสาวสวยอรนันท์อยู่ในร่องน้ำแดงพบกับแก้วมณีรัตน์แก้วมณีรัตน์จากวัดบางไผ่อยู่ในร่องน้ำน้ำเงินชื่อเต็มๆคือเพชรกุมภีแก้วมณีรัตน์เพชรกุมภีประตูเรือนั้นยืมมาจากเพชรบูรณ์เพชรกุมภีเพชรกุมภีบวกจระเข้เพชรกุมภีบวกจระเข้ว่ายังไงจะหนีพ้นไม่พ้
ว
ไม่รู้ว่าจะหนีพ้นไม่พ้นบางบุญรากเจอกับท่าล่อเอาเลยท่าล่อจะหนีพ้นไม่พ้นเหลือจังหวัดเดียวกันบอกว่าคำโบราณบอกว่าเสือท่านเดียวจะอยู่ด้วยกันได้สองตัวต้องมีตัวหนึ่งตัวใดพ่ายแพ้ไปแต่วันนี้ใครจะพ่ายใครจะแพ้ดูกันต่อไปเรือดีเรือดีบอกว่าเที่ยวนี้ไม่มีใครยอมใครแล้วจ้
น
ใครจะพลาดใครจะแพ้ใครจะพ่ายเอาแล้วครับดูซิว่าล่องน้ำแดงเรือที่สาวสวยอรนันท์มงคลน้ำซึ่งเป็นภรรยานายกธนงขับเพื่อนอยู่ในร่องน้ำแดงขณะที่ส่วนร่องน้ำน้ำเงินเรือดีเพชรกุพีแก้วมณีรัตนีพ้นหรือไม่พ้น
า
เอาละครับผู้ชมที่รักที่เคารพยิ่งครับถือว่ามาดีแล้วครับเหลือสามสิบพิพายมาดีทั้งสองวันขณะนี้มากำลังห้าบาทประเภทชิงอันดับสามเที่ยวแรกใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปว่าแล้วลูกหลานน้องบอลน้องบอลว่าไงเราหน้าน้ำเงินหนีแล้ว
หนีได้หนีไปสาวสวยอรนันท์จากบ้านทารอก็บอกว่าไม่ยนไม่ยอมแล้วจะกอดไว้อรนันท์แล้วจะกอดเพชรกุมพีเพชรกุมพีแก้วมณีรัตน์แก้วมณีรัตน์จะไปแรงแซงหนีได้ไหมเพชรกุมพีจะไปแรงแซงหนีอยู่สาวอรนันท์อรนันท์จี้มาอรนันท์จี้อรนันท์จี้กุมพีหนีกุมพีหนีเข้า
เดินชัย
ใช่ เรียบร้อย
เหลือเข้าเส้นชัยไฟขึ้นวับ
โรงเรียนจีน วับ
ผลการตัดสินก็คือน้ำเงินเพชร
ครับ
กุมภีแก้วมณีรัตน์ล่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะไปครับ
ความมันไม่เคยป